สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว สแนร์ให้ดูนะฮะ ซื้อเพื่อนๆอาม่าแบนพาไปซื้อมาจากคุณคุณท็อปนะครับมือกลองเมลโรสนะครับ อ่าลองดูก่อนนะครับ เป็นอะคริลิกลึก ห้าจุดห้า นิ้วครับของ ยี่ห้อเมคานะครับ อ่า ความกว้าง เก้าสิบสี่ นิ้วนะครับ ก็สวยงามดีหล่อๆอ่ะเดี๋ยวลอง test เสียงให้ฟังนะฮะ โอเคครับ ประมาณนี้ชมกันไปก่อน